สวัสดีนะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็อยู่ในเกม obby แปลงร่างเป็นเจ้าหัวโถส้วมกับเจ้า speakerman กันอีกแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บโมเดลใหม่ๆกันเนาะแต่ว่าเราต้องผ่านด่าน
นี่ไงเขามีอัปเดตหลายตัวเลย
obby กันก่อนนะ
ไหนไปดูดิชเวฟ
เข้าไปใน Titan Speakerman กันดีกว่าเออเดี๋ยวนะ เราจะต้องเล่นด้วยกันสามคนใช่หรือไม่
แต่เรามีกันสองคนน่ะ
นี่ไงเพื่อนมาช่วยแล้วเจ้าหัว cameraman มาช่วยแล้วเร็วเข้า
ไปเร็วทุกคนโอ้โห ระวังนะ cameraman
ซึ่ง obby ด่านนี้นะคะ จะต้องใช้ระบบทีมเวิร์คค่ะ เราจะต้องช่วยกันนะ
เราจะช่วยกันล่วงใช่เปล่า
เราจะต้องช่วยกันให้ผ่านไปได้ดี
อ้าวเหรอ <laughs> นี่เหยียบปุ่มนี้
นั่นแหละ เหยียบปุ่มสีเหลืองเลยเพื่อน
นู่นนู่นเพื่อนไปทางนู้น ปุ่มข้างหลังนู่น
ด้านหลังเพื่อนด้านหลัง
อันนู้นอันนู้น
นั่นละเพื่อนนั่นละเหยียบเลยเหยียบเลย
โอเค มาเลยมาเลย ดันมาทางนี้เลย
เดี๋ยวต้องไถบล็อกสีเหลืองไปด้วยเนาะ
มาเลยมาเลย
ปึ๊บ
แล้วก็เอาไปไว้ข้างล่างนะ
เราก็ต้องไถบล็อกสีเหลืองให้ลงไปข้างล่างก่อน แล้วมาเหยียบปุ่มสีเขียว แล้วก็ดันบล็อกสีเขียวไปด้วย
โอ้ยระวังล่วงนะอ้อม
ชะฮึบ
เบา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 
ฮึบ ชะฮึบปึ๊บไปแล้วเพื่อนเร็วเข้า
เย้ ไปเหยียบเร็วไปเหยียบเร็ว
แล้วเหยียบปุ่มสีเขียวกัน นั่นแหละเพื่อน
เดี๋ยวพี่ก็เหยียบอันนี้นะชักฮึบ
นั่นแหละเพื่อนไปเลยเพื่อน
โอ้ต้องดันละอ้อมเวลาจะหมดแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็วเย้
ตามมาตามมาเวลามีจำกัดนะ ถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วตีเอาบล็อกสีเขียวเนี่ยมาทับปุ่มสีเขียวก่อน
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวสะพานหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยดีนะพี่เคนเกือบล่วงเลย <laughs> ดียังไม่ไปอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันต้องให้ลงล็อกพอดีนะลงบล็อกพอดีละ
เอ้เราอุตส่าห์ไว้ใจ
ทีนี้เราต้องรีบข้ามสะพานกันเลย แล้วก็เหยียบปุ่มสีฟ้า
แล้วก็ตรงนี้ด้วยไปเร็วเย้ถึงแล้ว
แค่นี้ประตูก็เปิดแล้ว แล้วเหยียบปุ่มสีดำอีกทีนึง แล้วก็ไปเก็บ skin โมเดลของเจ้า Titan Speakerman ได้แล้ว วู้ฮู
เช้โย
ได้แล้วได้แล้ว ไปแล้วเพื่อนไปแล้ว
ตัวนี้อัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะ
เราไปเก็บตัวต่อไปกันต่อดีกว่า รู้สึกเขาจะมี new ตัวอื่นเพิ่มด้วยนะ แต่เราลองแปลงร่างกันก่อน นี่เราแปลงร่างเป็น Titan Speakerman
โอ้ว้าวน่ารักจุง <laughs> อย่างเท่เลย
ไว้ดูท่าเดินดูท่าเดิน อันนี้ไททันแล้วใช่เปล่า
ว่าแต่หลังนี่ไม่หนักแล้วเนี่ยโดดๆอยู่จะล่วงไหม
มีใหญ่ได้อีกเปล่าอยากได้ตัวใหญ่ๆมากกว่านี้ อยากได้เหมือนไททันใน Minecraft อะตัวใหญ่ๆแบบนั้นเลยอ่ะ โอเคเราเข้าไปใน map ของ Big Cameraman กันดีกว่าเนาะ ซึ่งเขาบอกว่าเราต้องใช้ถึงสามคนด้วยกัน เราจะรอเพื่อนแล้วเล่นด้วยนะ
โอ้โห จะรอดไหมล่ะเนี่ยด่านเนี้ย
มาแล้วลวกเพ่ลวกเพ่มาแล้ว
ไปเร็วไปเร็วช่วยกันสามคนนะ
ไปแล้วเจ้าหัว cameraman
นี่ไงเหยียบอันนี้ก่อนเลย
นั่นละเพื่อนไปเลย
อันนู้นข้างในข้างใน
เดี๋ยวนะไปกดข้างหลังให้ เฮ้ยกดแล้วไปแล้วเพื่อน
เอาไปเร็วทุกคน
เดี๋ยวเวลาหมดก่อนแล้วเพื่อน
โอ้โหเข้ามาเกือบโดนเลเซอร์นะเมื่อกี้
ค่อยๆกระโดดนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเราแปลงร่างแล้วมันดูยากนิดนึง
นี่แล้วเหยียบอันนี้ด้วย
แล้วก็กดปุ่มสีน้ำเงินมาแล้วเพื่อนมาเร็วมาเร็ว
อ้าวแล้วใครจะไปอ่ะให้เพื่อนไปอ่ะ
นั่นไงให้เพื่อนไปก่อนไง
ระวังนะ
หาไปด้วยนะเพื่อน เพื่อนกดสีแดงให้แล้ว
นั่นแหละปล่อยเลยปล่อยปุ่มเลยให้อ้อมล่วงเลย
เดี๋ยวเขากดสีม่วงให้
เออไปด้วยไปด้วยไปด้วยนี่เลยชเวฟ
ต้องกดสีม่วงสองข้างนะเพื่อนถึงจะไปได้นะ
แล้วก็ต่อไปสีเหลือง
ใช่แล้วก็ทีเราไปมั่งล่ะ
แล้วก็อันนู้นสามคนเลยเหรอ
เก่งมากเพื่อนเก่งมาก
โอ้ยนึกว่าจะไม่ผ่านซะแล้ววันนี้มันซับซ้อนเหมือนกันนะเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วสีม่วงไปแล้วแล้วเพื่อนหมดเวลาแล้วแล้วเราก็กดปุ่มสีดำมาสุดท้ายเป็นอันเสร็จเรียบร้อย
เย้ได้มาอีกตัวหนึ่งแล้ว
เราจะได้ skin ของเจ้าหัวกล้องมาอีกตัวหนึ่งแล้ว
อุ้ยน่ารักทุกตัวเลย
Cameraman นี่น่ารักทุกตัวเลยนะถึงแม้จะคนละสีคนละหัวกล้องแต่เขาก็น่ารักทุกตัวเลยแหละแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองแปลงร่างกันนะคะโอ้โหหัวกล้องวิดีโอมาเลยดูดิยังกับกล้องถ่ายวิดีโอกล้องถ่ายหนังงั้นน่ะ
<laughs> มันหนักหัวไหมเนี่ย
ไม่หนักหรอกใส่จนชินแล้วล่ะ
จะกระโดดผ่านไหม
Rainbow Friends ก็น่ารักนะทีนี้เราจะขึ้นไปหา skin ของเจ้าพวกหัวโถส้วมมั้งเนาะเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันมี Cameraman ด้วยเราเข้าไปหา skin ของเจ้า Cameraman กันดีกว่าเราอยากแปลงร่างเป็นเจ้า Cameraman นะเขาต้องไปสีน้ำเงินพี่เคนต้องไปสีแดง
โอเคอย่าสลับสีกันนะถึงตายเลยนะ
เราต้องสลับสีกันไปนะ
อ้อหมูหมูอ้าวแล้วนี่ไปไงอ่ะ
เอาพี่เคนต้องลงไปก่อนแล้วเขาจะเหยียบหัวพี่เคนกระโดดไป
เฮ้ย เอาเหรอเอามากลับมากลับมา
ใช่ใช่
โดดเลยโดดเลย
ยืนนิ่งๆนะพี่เคน
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงไหนดีโอเคอย่าลงไปข้างล่างนะอ้าวหมูเสียว
ใช่ใช่ ฮึบ ชึบมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหต้องสลับกันนะเนี่ย
เหยียบเข้าไปเลย
ตายแล้วว่ะฮึบอุ้ย
นั่นเลยอย่างนั้นแหละหาพี่เคนลงไป
โอ้โหหวาดเสียวเหลือเกิน
ไม่ ดึงดึงหาแล้วแล้ว
กระโดดผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
มาเหยียบเขาเลยเร็ว
นี่แน่กระแทกกระแทก
ฮึบ นั่นเลยอย่างนั้นแหละกดปุ่มสีเขียวพร้อมกันแล้วก็กระโดดเลย
โอ้ยเวลานับถอยหลังแล้วไปเร็ว
อันน่าไม่ต้องรีบมากหรอกนะได้แน่นอน
ชโย
นั่นไง โมเดลนี้เราก็จะเก็บได้อีกแล้วเจ้าหัวกล้อง Cameraman สีขาวเอาละพี่เคนออกเถอะเดี๋ยวเราจะแบบแปลงร่างกันก่อนดีกว่านะเดี๋ยวดูไหนนะอ๋ออยู่นี่เจอแล้ว
ไปลองแปลงร่างกันดีกว่า ไหนไหนดูดิโอ้โหยังหล่อเลย
นี่ อย่างเท่อะเฮ้ยตัวนี้ smart ดีเนาะมันดู smart ดูเท่หุ่นมันดูดีอะนะเออดีดีดีสมส่วนดีเนาะแล้วก็ต่อไปเราก็จะอืมไปหา skin ตัวอื่นดีกว่า Toilet Man อันนี้คนยังไม่เยอะเนาะนี่ไงเข้ามาแล้วเรายังไม่ได้เก็บ skin ของมันเลยอะ
ไม่น่ายากนะไปเร็ว
อันนี้ไม่ยากแต่ต้องใช้ความว่องนิดนึงนะ
เชเวฟเชเวฟ เดินถอยหลังโชว์เลย
โอ้ยขนาดนั้นเลยอะไรจะเซียนขนาดนั้น
แล้วก็เหยียบอันนี้
มันจะเซียนเกินไปอ่ะเปล่า
อ่ะอันนู้นเหรอ วิเคนไปนะ
ใช่ไปเลยนะแล้วคอยเหยียบให้เขาด้วย
โอเคนู่นไงปุ่มสีแดงอยู่ข้างบนจะดึบกระดึบกระดึบกระดึบนี่แหละ
เหยียบให้เขาด้วยเขาไปด้วย
เฮ้ยปิดประตูดีกว่า
เอ้ยอย่าปิดเดี๋ยวตายขี้เกียจมาใหม่แล้ว
<laughs> ไม่ให้ขึ้นมาหรอกนะ
นี่ไงปีนขึ้นมาแล้วดูท่าปีนก่อนเราเหยียบปุ่มสีดำเสร็จเรียบร้อยแล้วเก็บโมเดลไว้ดีกว่าได้โมเดลของเจ้าหัวโถส้วมมาแล้วไปต่อพี่เคนยังมีอีกหลายตัวให้เราเก็บ skin นะ
ชเวฟ
เราไปแปลงร่างกันนิดนึงก่อนละกันนะแปลงร่างเป็นเจ้าหัวโถส้วมกันดีกว่าอ๋อนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อันนี้เราเป็นเจ้าของมาแล้วว้า
อ๋อหัวโตเชียว
ดูดิ อย่างเท่อะแต่ว่าเอิมเดี๋ยวนะถ้าทำไมหัวมันยึกยือยึกยือแบบเนี้ย
<laughs> หัวมันจะติดประตูไหมเนี่ย
แต่ว่าหัวมันเหมือนจริงๆนะเหมือนเหมือนนะดูดิไปข้างบนไปข้างบนแล้วเพื่อนมาเร็วมาเร็วจากข้างบนแล้วไปข้างบนเออเราจะไป Toilet Soldier ดีมาก
ได้เลยไปตัวนี้นะ
น่าจะยากหรือเปล่าก็ไม่รู้
ชเวฟ
อันไงเขาเหยียบสีเหลืองให้นะแล้วเดี๋ยวเขาเหยียบสีม่วงให้ต่อ
โอ้โห ท่าทางจะยากกันเนี่ยเฮ้ยไปเร็วไปเร็วโอ้โหทำไม
อันนี้จะต้องค่อยๆกระโดดพร้อมๆกันนะ
มันนับถอยหลังทุกอันเลยอ่ะโอ้โหมินเมมากอุ้ยจะไม่ทันแล้วฮึบโอ้ยรอดสักทีโอ้โหมีแท่งแดงๆด้วย
เหยียบสีฟ้าต่อเลยเราจะต้องค่อยๆไปนะพี่เคน
มันเร็วไปแม่ โอ้ยอุ้ยมันเร็วมากเลยอ่ะ
เลเซอร์นี่มันหมุนเร็วมากอ่ะ
โอ้โหอุ้ยเกือบไป
ผ่านแล้วใช่เปล่าเดี๋ยวเขาไปเหยียบปุ่มสีม่วงให้ก่อนเอาบล็อกสีฟ้ามาก่อนเดี๋ยวเขาจะค่อยๆไถไปนะ
อุ้ยระวังนะอ้อมอย่าโดนขอบนะ
ระวังล่ะ อย่าให้สัมผัสโดนนะอุตส่าห์มาถึงตรงนี้แล้วอ่ะ
อุ้ยถ้าตายตอนนี้จบเหกเลยนะต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะ
ตรงนั้นมันไปยากมากเลยนะกว่าจะผ่านมาตรงนี้ได้อ่ะเฮ้ยเชื่อฮึบมันต้องอาศัยทีมเวิร์ก
มาเลยมาเลย
แต่ว่าจะเป็นทีมเวิร์กมอขนาดไหนต้องมาลุ้นกันต่อนะ
อาศัยลูกอู้นะ
<laughs> แล้วก็เอาบล็อกสีฟ้าเนี่ยไปทับปุ่มสีฟ้าอีกทีนึง เอาใส่ให้ตรงบล็อกมันนะมันจะมีแบบบล็อกของมันอยู่อ่ะอย่าตกลงไปนะเรียบร้อย
นั่นแหละ
ทางเดินเปิดแล้ว
ประตูสุดท้าย
ปึ๊บเปิดประตูสีเหลือง
ชิโย
แล้วก็เปิดสะพานสีดำเราก็จะได้โมเดลใหม่มา
ว้าชิวเหลือเกิน
เอ้ยน่ารักกันตัวเนี้ยเป็นลายทหารนะ
เดี๋ยวเดินถอยหลังโชว์ซะเลย
เป็นหัวโถส้วมลายทหารเราจะลองแปลงร่างดูก่อนนะนี่ตัวใหม่น่ารักปะล่ะอุ้ยทำไมหัวมันผุบผุบโผล่โผล่ด้วย
น่าเกลียดอะเอ้าไม่หัวมันงั้นโอ้โหคอยาวเลย
คอยาวได้ด้วยนะดูดิ
สยองอ่ะเฮ้ยน่ากลัว
โผล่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 เลยนะต่อไปไปหาโมเดลของเจ้า Boss Toilet G-Man ดีกว่านะนี่มีอีกอันนึงที่เป็น new เหมือนกันของใหม่ของใหม่นี่น่าเข้าน่าเข้าลองเข้าดูดิใช้ประมาณสอง player ด้วยกันนะป้าพี่เคนไหวอยู่ไหวอยู่
ไปเร็วตอนนี้แหละ
ตอนนี้ใช่ไหมแพ็คคู่แพ็คคู่ชึบนี่เหยียบสีส้มกัน
เฮ้ยต้องรีบกลับมาโอ้โหนับถอยหลังสิบวิ
ใช่ต้องรีบกระโดดกลับมา
กลับไปเร็วอ้อมอุ้ยอุ้ยโอ้โหเร็วมากอุ้ยอีกนิดเดียวเฮ้ยชะคึบอ่ารอดแล้ว
ไปเร็ว ไปเร็วจะหมดเวลาแล้วฮึบพอดีเลยนี่ต้องต่อตัวเขาต้องเหยียบพี่เคนขึ้นไปข้างบนแล้วเขาก็จะเหยียบปุ่มสีม่วงให้พี่เคนกระโดดขึ้นไปเหยียบปุ่มสีเขียวให้เขา
ตรงนี้นะ
ใช่ประตูสีเขียวเปิดแล้วไปแล้ว
โอ้โหไม่น่ารอด
พี่เคนเหยียบปุ่มสีชมพูให้เขาไว้ก่อน
โอเคเดี๋ยวเหยียบไว้ให้
เหยียบค้างไว้ก่อนนะ ฮึบ ชึบตีเขาเหยียบสีชมพูให้ต่อ
โอเค
มาเร็วมาเร็ว
อย่าปล่อยนะอ้อมปล่อยให้พี่เคนตายเลยนะ
อันน่าไม่ปาหรอกแน่ค่อยๆกระโดดมาดิ
ตุยเย่นะบอกเลยอุ้ยเสียวจัง
นี่ไงปุ่มสีดำมาแล้วพี่เคน
โอเคไปเลย
อันนี้ต้องไปไวๆหน่อยนะอันสุดท้ายมันจะหมุนไวนิดนึง
โอ้โหพี่เคนจะรอดไหม
ต้องคอยกระโดดหลบนะ
โอ้ยจริงนี่ตายแล้วว่ะ
ใช่ใช่
<laughs> ไม่มีจุด save เหรอ
ไม่ต้องใจร้อนนะค่อยๆมานะ
โอ้ยไม่ใจร้อนไม่ได้มันหมุนซะเร็วเลย
เพราะว่าถ้าตายต้องเริ่มใหม่นะพี่เคนอย่าตุยนะอย่าตุย
โอ้โอ้อุ้ยอุ้ยโอ้แย่แล้วโอ้อุ้ย
ห้ามตุยนะ
โอ้ยเกือบอ๋อโอ้ยยากเกินไปไหมเนี่ย
ผ่านแล้วผ่านแล้วเหลือนิดเดียว
ใจตกไปแค่ตะตุ่ม
นี่ไงสะพานสีดำเปิดแล้วล่ะได้มาแล้วโมเดลใหม่
ชโย
G-Man ไปเลยพี่เคนโถส้วม G-Man ได้แล้วไปแปลงร่างกันดีกว่าเราจะแปลงร่างเป็นเจ้าบอสหัวโถส้วม G-Man ค่ะอืมอยู่นี่นะหน้าตาเขาเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นี่แหละมีอยู่ตัวเดียวอยู่ตรงนี้
อ้อหอหล่อมาเลย <laughs> นั่นปากแล้วนะ
เท่ไหมล่ะนี่เดี๋ยวจะยิงเลเซอร์ออกจากลูกตาด้วยนะ <laughs> ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
น่ากลัว
แต่มันน่ารักนะดูดิดุกดิกดุกดิกดุกดิกเราไปเจ้ากริมเมสดีกว่านะไปเก็บโมเดลของกริมเมสดีกว่ากริมเมสเราก็ชอบนะมันน่ารักดีเฮ้ยเฮ้ยมันต้องใช้อีกคนนึง
เฮ้ยหรือเราตัวเตี้ยเกินไปอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องรอเพื่อนนะแป๊บนึงนะ
อ๋อสองคนไม่ได้ก็เขาเขียนว่าสองคนนี่นะ
เราอาจจะลืมเขียนอีกคนนึงหรือเปล่า
อ้าวเฮ้ยมีงี้ด้วย อย่างนี้ก็ได้เหรอ
มันขึ้นไม่ได้มันโดดไม่ได้ดึงดึง
อ๋อมามามา
เราต้องมีผู้ช่วยนะเราต้องหาผู้ช่วยกัน
ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะ
ให้เขากระโดดขึ้นไปให้ได้ก่อนโอ้ย
ไม่น่ารอดนะวันนี้
โอ้ยทำไมกระโดดไม่ได้เดี๋ยวเขาลองกระโดดอันนี้ปีเกมาต่อไว้กระโดดขึ้นไปฮึบได้แล้วได้แล้วกดปุ่มสีเขียวขึ้นมาเลยนานอะไรอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวไปกดปุ่มสีม่วงก่อนนะ
โอเคไปเลย ไหนม่วงอันนี้เหรออ๋ออ๋อแค่นี้สบายหรือด่านนี้ง่ายง่าย
แล้วก็ปีนขึ้นไปเดี๋ยวเขาจะนี่เลยกดปุ่มสีม่วงให้ไปทางสะพานสีม่วงนะ
ทางนู้นนะโอเค
ใช่ใช่ไปทางสะพานสีม่วง
อ่ะแล้วสีเหลืองไม่เห็นมีปุ่มเลยอ่ะไปไงอ่ะ
อันน่าเดี๋ยวเขากดให้นี่ไงเดี๋ยวเขาเปลี่ยนให้
จริงนะไม่ล้อเล่นนะหลอกพี่เคนให้ไปตายปะเนี่ย
นี่ไงกดแล้วกดแล้ว เอาเราดินั่นแหละแล้วเหยียบให้เขาด้วย
มาแล้วมาแล้วชวับชวับอันนี้เหรออ๋ออันนี้นะชะคืบ
เหยียบสีเขียว นั่นแหละนั่นแหละกำลังไปอย่าเดินออกนะ
แล้วก็ปล่อยเลย
เออ อย่าไปนะมาถึงขั้นนี้แล้ว
<laughs> ถึงขั้นตุยเย่เลยนะ
เรากำลังจะเปิดประตูอีกบานหนึ่งแล้ว
เย้ชิโย
ได้สะพานสีดำมาแล้วล่ะเปิดสะพานเรียบร้อยเราจะได้โมเดล skin ของเจ้ากริมแมสมาแล้ว
ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะอันเนี้ยชิวๆนะ
ก็สำหรับเล่นสองคนไงเราจะแปลงร่างเป็นกิมเมสแล้วกันเนาะปึ๊บนี่
อ๋อ
น่ารักอ่ะ
น่ารักจุงตัวเขาเนียน
เฮ้ยมันน่ารักจังเลย skin ใหม่น่ารักเนาะ
ๆโยกเยกโยกเยก
แลบลิ้นด้วยอ่ะ
<laughs> เหมือนเดินเป็นสลามเลย
โอ้ยดูแขนดิแขนพลิ้วมากเลยนะเห็นเป้า
<laughs> น่ากลัว
แอนิเมชันแขนมันพลิ้วมากเลยอ่ะ
ไปด้านไหนกันตาดี
<laughs> มันก็มีอีกหลายด่านให้เราเล่นนะนะ
แต่วันนี้เราจะเก็บพวกไทเลตให้ครบใช่ไหม
ใช่เราจะไปหา skin ของ Toilet Noob กันก่อนนะนี่ไงนี่ไงนี่ไงเข้าไปเลยพี่เคนเข้าไปเลย
โอ้โหแล้วด่านเขาจะนูบสมชื่อไหม
อืมไม่น่าจะ noob นะนั่นแหละเหยียบไว้สีเขียวนะกำลังไปแล้ว
ไปเลยไปเลย
กระดึงกระดึงอยู่
เจ้ากินเมสที่น่ารักดีจุงเบย
อือเชื่อฮึบ
แล้วก็สีส้มใช่เปล่านี่ไง
ใช่เหยียบสีส้มต่อเลย
แล้วก็ปล่อยเลย
ต้มแล้ว อย่าไปนะแค่กระโดดก็จะไม่รอดอยู่แล้ว
แหมแค่คิดก็สะใจแล้ว
เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปเหยียบให้ต่อ นี่เลยเขาเหยียบสีแดงให้แล้ว
โอเคกำลังไปนะกระชึบฮึบกระดึงกระดือยฮึบ
ไปตามพื้นสีแดงได้เลย
โอ้โห ทำไมตัวเขามันหยึงหยุยยังนะ <laughs> แถมพุงบังอีกต่างหากนะอ้วนไปหน่อยตัวน่ารักนะกินเมสเนี่ย
เหยียบแล้วพี่เคนเหยียบสีม่วงให้เขาเขากำลังไปเออ
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวอ้าวระวังล่วงโอ้โห
เออเออเออ
ดีนะไม่สไลด์ลงไปอ่ะ
อันนี้เราต้องลงแบบสไลเดอร์ใช่ปะเนี่ย
โอ้นึกว่าจะตายไหมล่ะ
ไปแล้วไปแล้วเหยียบปุ่มสีน้ำตาลแดงต่อเลยฟึบประตูเปิดแล้วแล้วเข้า
ตอนนี้แหละไปกันโลด
ได้โมเดลสุดท้ายมาแล้ว
ชโย
เจ้าหัวโถส้วม noob ไปแล้วพี่เคนเราไปเล่นแปลงร่างกันต่อดีกว่า
ไหนลองแปลงร่างดูดี
ชึบ นี่ได้มาแล้ว เราจะแปลงร่างเป็นเอ่มเจ้าหัวโถส้วม noob นะ น่ารักอะเปล่า
อ๋อหอน่ารักเชียว <laughs> ตัวเหลืองอ๋อยเลย
น่ารักมากเลยอะดูดิ เอ้ยเสียดายยืดคอไม่ได้เนาะ แล้วก็ถ้าเรานะคะเชิญเพื่อนเข้ามาเล่นค่ะ เราก็จะได้ skin ของเจ้ายีราฟไปค่ะ แต่นะเราจะชวนเพื่อนนะ นี่ไงเรียบร้อย กดปุ่มชวนเพื่อนแล้ว เราจะได้ปลดล็อก skin ของเจ้ายีราฟมานะคะ
<laughs> ยีราฟอะไรตลกเชียวมีผมด้วย
น่ารักอ่ะ ทำไมมีวิกผมยาวด้วยอ่ะ <laughs> นึกว่าแผงคอที่หลังนะ <laughs> ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็เล่น obby แปลงร่างเป็นเจ้าหัวโถส้วมกับเจ้า Cameraman ไว้แค่นี้กันเนาะ ถ้าชอบ obby น่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย